มาแล้วมาแล้ว
ลำดับต่อไปจะเป็นไฮไลท์ของงานนะครับลำแสกเต้นสากขอเสียงปรบมือ
ที่ถ่ายวิดีโอ
อาจสามารถ เมืองไทยแสกได้อยู่ ศาลเจ้าปู่องค์โมที่ศักดิ์สิทธิ์ ใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เคียงแม่น้ำโขง สะพานเชื่อมโยงอินโดจีน ท้องถิ่นกระชังปลา สุขหันษาแสกเต้นสาก อร่อยปากเมี่ยงตาสัว
พี่บอกเอามาอีกตัว
แต่โบไทยแท้เที่ยวเรียกว่าจะเดินไกล อยู่บันไทยบอกให้ลาในวันเรา ประเพณีเคยมีสักษาถวยเจ้า ลำพอเอาแสกสาปวดตัวเธอน้องโบให้โซ่เขาขอกันเรียนดูประไม น้อมเท่าไร ของหัวเจ้าจอ เพื่อตัว อาพอน้องน้อง และพอยอดที่เพื่อเผ่าแท้ไทย ร้อยดินเอาหนาแทบเว ตั้งแต่โต โอกาสนับเท่าทันไทย หอมแบงน้อยทุนน้อยหลัก รอดท้าย ว่าทำเพียงได้อยู่ได้โทษถึงวันอังคาร ลมแผ่เตอใจ ทำสายเส้นลวดเดียวกิน โกสูสิ้นภาษาประเพณีไทย ชาติ ชื่อรักษาชื่อเผ่าแทกมัน อยู่สุขสำราญเบ่งบานอยู่โตโลกาเบ่งบานอยู่โตโลกา ลมติดเจ้าหาแทงโร ตั้งแต่คองยาน้ำเผาพังลาย ทำได้ใจ ชื่อลอยลอดลอดใจ ว่าทำเพียงได้อยู่ได้โทษถึงวันอังคาร ลมแผ่เตอใจ ทำสายสันลวดเดียวกิน โตสูสิ้น ภาษาประเพณีไทย รอที่ ชื่อราคาชื่อเผ่าแทกมัน อยู่สุขทำงานเบ่งบานอยู่โตโลกาเบ่งบานอยู่โตโลกา ก็จะจังหวะเร็วขึ้นนะคะ
ท่านใด ท่านใดคิดว่าง่ายนะครับ ลองถอดได้นะครับ ตามสะดวกนะครับท่านครับ
ก็จะเป็นเพลงเร็วขึ้นนะคะการเต้นก็จะเต้นเร็วขึ้น อาอุ่นนำอุ้มบนลายนำลายลงเต้นมาถึงเถิดนำอุ่นแค่บ้านเตอไล่ชาวบ้านขึ้นอยู่จ้างลาบุญอุ่นนอนลงนอ อาถึงมีซับโชคถึงมีตาถึงมีตาโชคร้อนไอตาไอ้โลกไอ้ทั้งบ่ได้ตึงตาบ่ได้แล มาโอบทั้งเท อะอยู่พันพอต้องหลวงลองเอิญอยู่อายเอิญพันพอบ้านทั่วก็สาวแบกสาวเป็นโชคที่พอเป็นที่ห่วงห่วง ประเพณีไทยแท้ โอ้โห บุญนำบุญบุญลายนางงามลึกแตะนักคุ้นเชิญนำเดือแค่ปานเตอรางสาวบ้านขึ้นอยู่จางดาวบุญขุนนอลงนอ
ท่านนายกปรีชาบุญส่ง
บุญนำบุญบุญลายนาง
จาก พร้อมคุณนายจะรำต่อไป
ลึกแตะ คุ้นเชิญนำ แค่ปานเตอรางสาวบ้านขึ้นอยู่จางดาวบุญขุนนอลงนอ อาปุ่นลุงจับโทษปุ่นมือครับปุ่นลุงจับโทษความมือครับไอ้โทษไอ้น้องบ่ได้ตรง
ท่านสจ นัทยาจะลองไหมครับ
บ่ได้ไทย
ลองได้นะครับ ผมจะเตรียมรถกู้ชีพไว้ให้
อยู่พันต่อล้อหลวงลองแก่อยู่อ่างเดินพันต่อพันตัวลูกสาวแม่สาวจะมีผู้มีแม่จะกินเมืองหัว ประเทศนี้ไทยแท้ โอ้
เสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงของเรานะครับ